สวัสดีค่ะ จัดไป ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่งาน Cheltenham Science Festival สองพันสิบหก จัดขึ้นที่เมืองเชลแนมประเทศอังกฤษค่ะ งานนี้ก็ให้เด็กๆ แล้วก็ประชาชนนะคะ สามารถเข้ามาเรียนรู้วิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีกันได้อย่างใกล้ชิด จะได้ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว แล้วก็ได้มีความรู้ความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ จัดขึ้นหลายโซนค่ะ โซนหนึ่งก็คือบริเวณนี้นะคะ ก็คือ Imperial Garden นั่นเอง ภายในเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
งาน Cheltenham Science Festival งานแสดงทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และก็ยังมีหัวข้อสัมมนาที่น่าสนใจอีกมากมาย จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ ในช่วงนี้อากาศดีนะคะ คนอังกฤษเขาก็จะชอบการจัดงานกันในสวน ที่สวน Imperial Garden นี้ก็เลยถูกใช้มาจัดงานร่วมกับ Town Hall แล้วก็ที่ Parabola Art Center ด้วยค่ะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนักเรียนมาสัมผัสของจริงกันด้วยตัวเอง ซึ่งก็จะดีกว่าแค่ฟังที่คุณครูสอนในห้องเรียนนะคะ
ไม่ใช่แค่เด็กๆนะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะก็ให้ความสนใจ แล้วก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ วิศวกรเนี่ยมาอธิบายให้ความรู้กันอย่างใกล้ชิดค่ะ
นอกจากจะมีของจริงๆที่หาดูได้ยากมาโชว์แล้ว ก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรตัวจริงมาให้ความรู้กับผู้ที่สนใจด้วยค่ะ บริษัทผู้ผลิตไฟฟ้าก็นำเรื่องพลังงานไฟฟ้ามาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆได้อย่างน่าสนใจมาก เทคโนโลยีก็ทำให้เราสามารถเข้าใจผู้ป่วยที่เป็นโรคสมองเสื่อมได้มากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นแอปที่ใช้ร่วมกับ Google Cardboard ค่ะ พอเอามือถือใส่ลงไปในแว่น Google Cardboard แบบนี้ แล้วคนปกติสวมใส่เข้าไป ก็จะเหมือนตัวเองกำลังสวมบทบาทเป็นคนที่สมองเสื่อม ก็จะได้เข้าใจคนที่มีอาการนี้ได้มากขึ้น ก็มีมาโชว์ที่งานนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถึงแม้จะมีผลงานวิจัย ผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์ดีแค่ไหน แต่ถ้าสื่อสารออกมาให้เข้าใจไม่ได้ ก็ไม่รุ่งค่ะ งาน Cheltenham Science Festival นี้ยังมีการแข่งขัน FameLab การแข่งขันการนำเสนอเรื่องราวทางด้านวิทยาศาสตร์ภายใน สาม นาที เพื่อสร้างนักสื่อสารวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ สร้างไอดอลด้านวิทยาศาสตร์ขึ้นมา แล้วก็ยังส่งเสริมให้คนหันมาสนใจวิทยาศาสตร์มากขึ้นด้วยนะคะ คุณทิมสลิงสบี้ที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์สู่สาธารณะ และสเต็มศึกษา British Council บอกว่าการสื่อสารของนักวิทยาศาสตร์นั้นสำคัญมากนะคะ เพราะว่าการสื่อสารในเรื่องวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนแบบสั้นๆ ให้สามารถเข้าใจได้มีความสำคัญมากต่อนักวิทยาศาสตร์เลยล่ะค่ะ เพื่อเสนอผลงานของตัวเองออกไปสู่สาธารณชนให้สามารถเข้าใจได้ หรือว่าอธิบายต่อผู้ให้เงินทุนได้ว่างานของตัวเองนั้นทำอะไร ก็ต้องสื่อสารออกไปให้ดีให้โดนละค่ะ และปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดย สวทช และ สวทน ร่วมกับ British Council จัด FameLab ขึ้นมาในไทย เพื่อเฟ้นหาตัวแทนประเทศไทยมาแข่งกันต่อระดับโลกที่อังกฤษนี่แหละค่ะ
Talking about British Council, most of Thai people recognize it as the organization that teach English. Why British government and British Council support science very much?
Yeah, so you're right, we are well known for teaching English, for the arts, but also ever since we were established, we've supported science as well. Um, and this is because the whole purpose of the British Council is about building a friendly knowledge and understanding between people in the U K and people in other countries. Mm-hmm. Now, science is an area where the U K is very strong.
Yes.
And so it provides a foundation for those interactions. It's a reason for people to want to engage with us. Mm-hmm. And also, science is really international. You can't do science these days just working in one country. You have to be talking to people all over the world. So it's a great way to get people to talk to each other. And in terms of what science can do, the reason that the U K government supports science so much is because it's crucial to underpin future prosperity mm. and also to solve some of the global challenges that we face today.
มาถึงแล้วค่ะ Parabola Art Center ซึ่งข้างในนี้นะคะก็คือสถานที่ที่ใช้ในการแข่งขัน FameLab International Final การแข่งขันการสื่อสารทางด้านวิทยาศาสตร์ระดับโลกค่ะ ซึ่งตัวแทนจากแต่ละประเทศที่แข่งชนะกันมาแล้ว ก็จะมาแข่งกันต่อที่นี่แหละค่ะ ในวันแรกก็เป็นการแข่งขันระดับ semi-final นะคะ ซึ่งตัวแทนจากประเทศไทยก็แข่งอยู่ข้างในนี้แหละค่ะ
ดรข้าวต้นสมบูรณ์ หนุ่มนักวิจัยจากไบโอเทค ผู้ชนะการแข่งขัน FameLab ในประเทศไทย เป็นตัวแทนคนแรกของไทยที่มาแข่งขันต่อในระดับนานาชาติที่อังกฤษ ได้เลือกถ่ายทอดเรื่องราวเปลี่ยนข้อเข่าในผู้สูงอายุด้วยการร้องเป็นเพลงค่ะ
People like us, we all have the white tissue here called cartilage that prevents two bones from hitting each other when you walk. But my grandma was old, she didn't have it. So I asked surgeon, What would she do without you, cartilage? Surgeon said she needs to get her knee changed. Her bone will get drilling, then put steel in this hurt like insane.
ถึงแม้จะไม่ได้ไปต่อในรอบสุดท้าย แต่ก็สร้างความจดจำและความประทับใจต่อผู้ชมได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
อยากกลับไปเมืองไทยเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ เยาวชนไทยนะครับให้หันมาสนใจวิทยาศาสตร์แล้วก็อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะว่าประเทศเราต้องการนักวิทยาศาสตร์อีกมากเลยมาช่วยกันพัฒนาประเทศประเทศใหญ่ๆมหาอำนาจเนี่ยเขามีองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เยอะมากที่ทำให้เขาเนี่ย มีเศรษฐกิจที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เราจำเป็นต้องมีองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เยอะๆเพราะฉะนั้นประเทศเราต้องการนักวิทยาศาสตร์เยอะมากๆครับ
ส่วนผู้ที่ชนะได้เป็นแชมป์โลกไปก็คือตัวแทนจากประเทศมาเลเซียค่ะ
ไม่แน่นะคะ ต่อไปประเทศไทยก็อาจจะมีไอดอลทางด้านวิทยาศาสตร์ที่ดังยิ่งกว่าดาราก็ได้นะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในจัดไป ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ